สำหรับดวงดาว ที่โยกย้ายราศี ในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2567 นะครับ เริ่มต้นนะครับคือดาวพระพุธ โคจรตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 1 กันยายนเวลา 02:23 น.โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์มีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับ และ มหาจักรในหลักโหราศาสตร์เขาบอกว่าราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง อันที่สองนะครับมหาจักรฝักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกงยศพิ้งเพลงจึงมีให้ดีใจนะครับ ดาวพระพุธจะโคจรเข้าสู่ ราศีสิงห์นะครับอันนี้คือดวงที่1นะครับหลังจากนั้นดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่วันอังคารที่17กันยายนย้ายมาอยู่ที่ราศีกัน เวลา 11:12 น.เป็นดวงที่2ดวงที่3คือดาวพระพุธดวงเดิมนะครับจะโคจรเข้าสู่ราศีกันมีตำแหน่งเป็นเกษตรและมหาอุดเกษตรเนี่ยเขาบอกวาสนานะครับ แล้วก็ตัวของความมั่นคงจะอยู่ในมุมที่ดีตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่19กันยายนเวลา 19 นาฬิกาตรงหรือ 1 ทุ่มตรงนั่นเองและดาวดวงสุดท้ายก็คือดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีตุลได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เวลา 7:30 น.ของวันเสาร์ที่ 21 กันยายน 2567 ตัวเกษตรเนี่ยนะครับเขาบอกว่า เรือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมองแปลว่ามีความมั่นคงยาวนานปึกแผ่นถาวร โคจรดวงดาวต่างๆย้ายอยู่4ดวงนะครับย้ายอยู่4รอบในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2567 จะส่งผลอย่างไรกับท่านที่เกิดใน 12 ลัคนาราศีติดตามรับชมกันได้ในคลิปเลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีพฤษภ ในเดือนกันยายน 2567 ในช่วงนี้ดวงดาวพฤหัสบดีโคจรทับดวงชะตาของคุณอยู่โอกาสเรื่องของการเจริญเติบโตถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ อันนี้ผมพูด ก่อนเลยว่ามันเป็นมุมกว้างในดวงชะตาเพราะหลายคนอาจจะบอกเอ๊ะอาจารย์ ปัสสาวะเกณฑ์เนี่ย ดาวพฤหัสเป็นดาวคาดดีร้ายประการใดแล้วแต่พื้นดวงชะตานะครับแต่ในมุมกว้างเนี่ยดาวพฤหัสบดีพอทับ เมื่อไหร่ในหลักโหราศาสตร์เขาบอกว่าเรื่องราวดีๆ หรือบุญกุศลที่เคยทำมาจะส่งผลสนับสนุนส่งเสริมคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือความคิดความอ่านเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ประกอบกับดาวพระราหูเนี่ยคือดาวงานอยู่ในมุมลาภก็แปลว่ายังคง เป็นไปในจังหวะทิศทางที่ตัวงานเนี่ยมีโอกาสเข้ามามากมายแปลว่าไม่ตกงานใครก็ตามที่จะตกงานเนี่ยผมว่าเป็นไปได้น้อยเว้นแต่พื้นฐานชะตาไม่ดี แต่ในภาพกว้างเนี่ย เรื่องหน้าที่การงานชาวราศีพฤษภเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะดีในเดือนนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ตัวของดวงดาวต่างๆไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธนะครับเรื่องของการลงทุนต่างๆในเดือนนี้กลับส่งผลดีได้ทั้ง4เกณฑ์4ตำแหน่ง1เป็นทั้งราชาโชคเป็นทั้งมหาจักรตั้งแต่วันที่1กันยา พอวันที่19กันยาก็กลายเป็น เกษตรและอุดอีกเขาบอกมีโอกาสเริ่มต้น มีโอกาสลงทุนมีโอกาสเรื่องราวของเงินเงินทองทองเนี่ยจะได้เป็นกอบเป็นกำมีโอกาสที่นะครับจะได้เงินเข้ามาโดยง่ายหรือได้เงินเข้ามาค่อนข้างมากได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเรียกว่าเดือนนี้คนผิดนัดแทบจะน้อยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยช่วงของปลายเดือนมีข้อแม้นิดนึงดาวพระราหูจะโคจรกับดาว พระพุธในดวงชะตา เมื่อดาวพระพุธเจอราหูเนี่ยเวลาทำอะไรต้องมีเอกสารรัดกุมอย่าได้สัญญาใจไม่งั้นผมว่าปัญหาตามมานะครับ ก็เป็นจุดนี้จุดหนึ่ง เรื่องราวของความรักสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ถือว่าค่อนข้างจะดี คนรัก หรือหุ้นส่วนสัญญาจะนำเงินนำทองนำลาภประโยชน์มาให้โอ้ฟังแล้วค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเพียงแต่ว่าตัวของคุณเองเนี่ยต้อง เข้มแข็งสักนิดนึงเพราะดาวประจำตัวคุณเนี่ย ในช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่20กันยามีตำแหน่งเป็นนิดอ่อนกำลังสักหน่อยหนึ่งตัวของคุณเองต้องมั่นอกมั่นใจตัวเองต้องรู้สึก ว่านะครับเรามีกำลังมากกว่าเขาเราต้องชนะเขาไม่ใช่ว่าเอ๊ะสู้กับคนใหญ่เอ๊ะเราคงแพ้เขาเอ๊ะความเป็นตัวเองมันน้อยลงเพราะดาวประจำตัวอ่อนกำลังหรือเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าคิดอย่างนี้มันจบ นะครับ ต้องคิดว่าเรามีโอกาสที่ดี ทีนี้เนี่ยพอช่วงของวันที่21กันยาเนี่ยดาวประจำตัวคุณคือดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีตุลมีตำแหน่งเป็นเกษตรหลายคนบอกโอ้เดี๋ยวจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วย หรือปัญหารุมเร้าราศีอื่นมันก็เรื่องของเขาแต่ชาวราศีพฤษภมันเป็นกฎเกณฑ์พิเศษเขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์ตัวของคุณเองแม้จะมีปัญหาเข้ามาแต่คุณก็สามารถแก้ไขได้อย่างดี หรือในขณะเดียวกันถ้าใครเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ผมว่าโอกาสที่จะหายค่อนข้างจะสูงอย่างน้อย 8-90% เลยก็ว่าได้นะครับ เรื่องราวของโปรเจกต์งานหรือการลงทุนดูแล้ว ผมว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางในเดือนนี้ค่อนข้างจะดีเพราะเรื่องของหุ้นส่วนก็ดีเรื่องของดาวพระพุธที่เป็นเงินทอง ก็ได้ตำแหน่งทั้งราชาโชค ทั้งมหาจักรมหาอุดทั้งเกษตรโอ้โหมันแทบจะ4ตำแหน่งควบ ครึ่งเดือนแรกได้ เรื่องของเงินทองได้ราชาโชคกับมหาจักรครึ่งเดือนหลังได้เกษตรกับมหาอุด หลายคนฟังแล้วอาจจะงงหลักโหราศาสตร์นะครับหรือคำกรหรือเคล็ดลับต่างๆเรามีหลักสูตรเปิดสอนอยู่นะครับถ้าท่านใดสนใจสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ช่องทางข้างล่างนี้นะครับเพื่อเข้ามาศึกษาหาความรู้ หรือเข้ามาลงเรียนกันก็ได้อันนี้เราพูดคร่าวๆนะครับ แต่คลิปหลักๆเราจะเรื่องของการ พยากรณ์ดวงชะตานะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยเรื่องราวชาวราศีพฤษภในเดือนกันยามีโอกาสเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยเกิดขึ้นไหม ดูจากมุมดาวแล้วนะครับป่วยหนักคงไม่มี แต่เรื่องของการเสียเลือดเสียเนื้ออาจจะมีบ้างเช่นเดินเดินไปอยู่ ปลายเท้านิ้วก้อยไปเตะโดนขอบโต๊ะเตียงโอ๊ะให้เสียเลือดเสียเนื้อมันอย่างนี้ผมว่ามี หรือทะเลาะเบาะแว้งนิดๆหน่อยๆให้รำคาญใจดังนั้นถ้าคุณไม่อยากจะเกิดการเสียเลือดเสียเนื้อผมว่าคุณก็บริจาคเลือดสักหน่อยเป็นการแก้เคล็ดเหมือนเราเสียเลือดไปแล้วในขณะเดียวกันนะครับ เราบริจาคเลือดก็เหมือนกับ ทำบุญไปในตัวเพราะเลือดของเราก็ไปช่วยต่อชีวิตคนอื่นด้วยก็เป็นการต่อชะตาคนอื่นไป มันก็ถือเป็นการแก้เคราะห์ต่อชะตาหรือเสริมดวงชาวราศีพฤษภ ทำเท่านี้ผมว่าก็เพียงพอในเดือนนี้แล้ว เพราะจังหวะขาขึ้นของคุณมันกำลังมาเดือนนี้ใครที่มีงานใครที่มีความรักใครที่กำลัง ดูเหมือนมีปัญหาอยู่นะครับเมื่อชมคลิปนี้ผมว่าโอกาสพลิกฟื้นโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองหรือกลับฮึดสู้ขึ้นมาใหม่ ค่อนข้างจะดีและมีสูงอย่างน้อย 80% ที่เหลือเนี่ยก็อยู่ที่พื้นดวงของคุณซึ่งเราก็ไม่สามารถจะทราบได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบทสรุปสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนกันยายน 2567 ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่15แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ